ผ่านไปแล้วครับกับงานเปิดตัวกีตาร์ Gusta Moo Big Ass Signature EX All Black เมื่อวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ Music Arms HQ อ่อนนุช 74 งานนี้พี่หมูได้มามอบกีตาร์ถึงมือลูกค้าที่ได้ทำการ pre-order เข้ามาด้วยตัวเองเลยครับ
ดีใจแทนพี่หมูนะครับ ก็ในที่สุดพี่หมูก็มีกีตาร์ signature ของตัวเองนะครับ ผมว่าเหมาะพี่หมูที่สุดแล้วฮะเนื้อหนาดีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกับกีตาร์ signature ตัวนี้ แล้วก็เป็นกีตาร์ที่มีความแบบพิเศษมากๆเลยในเรื่องของปิกอัพที่ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้
ก็เป็นงานที่อบอุ่นมากนะครับ แฟนคลับพี่หมูมากันเพียบผม QC ไป 20 กว่าตัวได้ครับตอนนี้เปลี่ยนกันอยู่หลายรอบมากครับจนสุดท้ายก็ได้ blackout ลงไปก็คุ้มค่าตรงนี้นะครับ
สั่งไปตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยครับ ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้ครับ
ก็ประทับใจมากครับ ไม่เสียเวลาที่มาเลยครับ
ค่อนข้างอบอุ่นมาก ๆ เลย ทุกคนจะดูเป็นกันเองหมด
ดีมากเลย อยากจะได้ครอบครองสักตัวหนึ่ง <laughs> สินค้าเหลือน้อยแล้วด้วยเนาะรีบเลย
วันนี้ก็สนุกมากครับ แล้วก็ได้แบบได้คุยกับพี่หมูแบบเป็นอะไรที่แบบพิเศษมาก ขอบคุณ Musicarms ครับ ขอบคุณทุกอย่างเลย
นอกจากกิจกรรมสุด Exclusive พี่หมูยังนำข้าวซอยร้านเจียงไฮ้มาบริการกันในงานด้วย บอกเลยว่าอร่อยมาก ๆ ครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ pre-order ในรอบนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เรายังสามารถซื้อกีตาร์ Gusta Moo Big Ass Signature EX All Black ได้ทุกช่องทางของ Music Arm แอบกระซิบครับว่าเหลือไม่มากแล้ว ช้าหมดอดร็อกนะครับ
Music Arms.